ดูดวงลัคนาราศีมิถุนนะครับในเดือนมกราคมนะปี สองห้าหกเจ็ด นะครับ เบิกฤกษ์มาเนี่ยนะครับเดือนแรกของปีนะมิถุนนะก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงที่ยังเป็นช่วงโปรโมชั่น ยังเป็นช่วงโปรโมชั่นของลัคนาราศีมิถุนอยู่นะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าเดี๋ยวช่วง เอ่อ สามสิบ เมษายนเนี่ยพระฤหัสบดีเนี่ยเขาจะยกย้ายเข้าสู่ภพวินาศนะครับ อาจจะต้องเตรียมรับมือเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องคู่ครองความสัมพันธ์ต่างๆ เรื่องหุ้นส่วนเนี่ยอาจจะต้องเตรียมรับมือหน่อยนะครับ แต่ในเดือนมกราคมเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันยังไม่ได้ถึงจุดที่ต้องระมัดระวังอะไรนะครับ มันยังอยู่ในช่วงที่คุณยังเก็บเกี่ยวนะผลลัพธ์ดีๆได้อยู่นะครับ คืออย่างแรกนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่ให้เราต้องจัดการน่ะต้องแบบว่าเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆหรือความที่อะไรที่มันไม่ค่อยจะลงตัวอยู่บ้างนะครับ ช่วงประมาณ แปดเก้า วันแรกนะครับ ดาวพุธเนี่ยดาวประจำตัวของคุณเนี่ยยังสถิตอยู่ในภพอรินะ อะไรๆก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางระมัดระวังการเจ็บป่วยด้วยนะครับ เรื่องของสุขภาพนะนะบางทีก็อาจจะมีแล้วก็อุบัติเหตุต่างๆอ่ายังคงต้องระวังอยู่นะครับ ด้วยอิทธิพลของดาวพระอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยเล็งลัคนาราศีอยู่นะครับ เอ่อในเรื่องการเจ็บป่วยต่างๆนะ ก็จะดีขึ้นนะครับ เมื่อก้าวเข้าสู่วันที่ เก้า มกราคม ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะครับ ก็จะเคลื่อนเข้าสู่ภพปัตตนินะเล็งลัคนาราศี คราวนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งจุดที่ดีขึ้นกับจุดที่ต้องระวังเพิ่มด้วยนะครับ เพราะว่ามิถุนเองเนี่ยดาวประจำตัวก็คือดาวพุธนะครับ เมื่อดาวพุธสถิตอยู่ในเรือนตรงข้ามคือดาวประจำตัวเนี่ยนั่นก็คือหมายความว่าเป็นประเกษตรหรือว่าปรเกษตร มิถุนจะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดนะครับนะคำพูดคำจาเรื่องการสื่อสาร เรื่องของเอกสารต่างๆ เรื่องข้อมูลข่าวสารต่างๆมีโอกาสที่มันจะผิดพลาดนะครับ มีโอกาสที่ถ้าเราทำงานนะทำงานในองค์กรในบริษัทอะไรต่างๆ ให้ดูงานเกี่ยวกับเอกสารหรือข้อมูลที่จะส่งผ่านไป นะส่งผ่านไปอีกฝ่ายนึงแผนกนึงเนี่ยต้องตรวจทานให้ดีนะครับ มันมีสิทธิ์ที่จะมันจะผิดพลาดนะครับนะแล้วก็บางทีเนี่ยพอผิดพลาดปุ๊บเนี่ย มันก็ส่งผล มากกว่าที่เราคิดนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอิทธิพลของอังคารและอาทิตย์เนี่ยเขาเล็งลัคนาราศีอยู่ด้วยนะครับ บางทีอาจจะ ส่งผลมากกว่าที่เราคิดนะครับ ข้อดีก็คือเรื่องของสุขภาพอะไรต่างๆก็ดีขึ้นนะครับนะ ส่วนเรื่องการเงินการทองเนี่ยนะครับนะดาวการเงินของราศีมิถุนเนี่ยยังถือว่าดีครับยังถือว่าหาเงินได้อยู่เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าการหาเงินของราศีมิถุนเองเนี่ยจะไม่ได้เป็นลักษณะการหาเงินที่ได้มาเป็นกอบเป็นกำหรือว่าเป็นก้อนนะครับในธรรมชาติเนี่ยของของลัคนาราศีมิถุนจะต้องหาเงินได้เป็นงานจ็อบเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดอยากได้มากๆเนี่ยก็จะต้องลักษณะที่ว่าเก็บเล็กผสมน้อยหรือว่า ผลตอบแทนต่องานต่อหน่วยเนี่ยมันจะไม่ได้มากแต่ถ้าอยากได้มากก็คืออาศัยวอลลุ่มก็คือปริมาณให้มากนะครับถึงอันอย่างนั้นถึงจะได้เงินมากนะครับเป็นงานที่เกี่ยวกับการบริการเนี่ยจะดีเกี่ยวกับการ service อะไรให้ทุกคนให้ให้แต่ละคนเนี่ยก็จะดีนะครับนะก็ถือว่าเอ่อเรื่องเงินยังไม่น่าเป็นห่วงนะครับ ยังถือว่าได้เรื่อยๆนะครับนะดาวการเงินถือว่ามีโชคมีลาภด้านการเงิน ในขณะเดียวกันก็ยังถือว่ามีโชคมีลาภด้านการเสี่ยงด้วยนะครับชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยนะดาวพฤหัสเองก็ยังอยู่ในนะตำแหน่งลาภะตำแหน่งลาภผลนะครับดาวพระเกตเนี่ยก็ยังอยู่ในตำแหน่งลาภผลนะครับพระเกตเนี่ย ย้ายนะมาวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนะครับเมื่อช่วงสิ้นปีนะปรากฏว่ามาอยู่ในตำแหน่งลาภผลตำแหน่งลาภะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ โชคเนี่ยจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจากเจ้าเจ้าที่เจ้าทางนะตามที่เรานับถือเราเชื่อกันนะครับเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆหรือว่าได้โชคจาก การไปวัดไปวาการไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเพราะนั้นก็ลองพิจารณาดูเลยตรงนี้นะชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ดาวพระเกตเนี่ยสถิตอยู่ตรงนี้นะครับเกือบเกือบสองเดือนเลยนะครับนะเกือบเกือบสองเดือนในรอบนี้นะอาจจะเดินแบบเร็วนิดนึงนะครับเกือบเกือบสองเดือนเลยก็ลองดูถ้าได้ไปทำบุญที่ไหนได้ตัวเลขอะไรมานะเลข เซียมซี เอ่อเลขเกี่ยวกับการทำบุญเนี่ยยอดเงินทำบุญอะไรต่างๆนานาลองมาลุ้นมาเสี่ยงได้นะครับนะนี่คือมิถุนนะครับ ในส่วนการงานนะครับการงานช่วงนี้จะใจต้องต้องต้องใจดีอ่า service กับลูกค้าหน่อยนะครับหรือคนรอบข้างนะครับเช่นถ้าเราทำงานแบบมีทีมมีบริวารนะครับหรือมีหัวหน้ามีเจ้านายเนี่ยเราอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่ตามใจคนรอบข้างหน่อยในเรื่องของการงานนะครับ service เน้น service ชาวบ้านเขานะมิถุนเนี่ยเป็นอย่างนี้ นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ขอให้อดทนทำไปเพราะว่ามันจะมีการขยับขยาย ก้าวหน้าอยู่นะครับแต่ว่าความก้าวหน้าของราศีมิถุนจะเป็นไปแบบ ตาม step นะครับอาจจะเชื่องช้านิดหนึ่งมันอาจจะไม่ได้ก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดอย่างเงี้ยนะครับช่วงนี้มันจะก้าวหน้าแบบเชื่องช้านิดนึงไปแบบช้าๆนะฮะ เอ่อเรื่องของนะครับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับ ถือว่าโอเคนะ ไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรที่มันติดขัดนะครับ เอ่อ ถือว่ายังหาได้อยู่นะครับ รายจ่ายเนี่ย จริงๆรายจ่ายมัน มันมีอยู่แล้ว เอ่อ เป็นเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ย มันก็ยังไม่ได้หายไป นะครับ เพราะว่าการที่มิถุนจะเจริญเติบโตได้เนี่ย เป็นราศีที่ต้องเจริญเติบโตไป พร้อมๆกับ เอ่อ อุปสรรคหรือว่าความท้าทายในชีวิตนะครับคือไม่ใช่ว่า เอ่อ ทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างนั้นเนี่ย ไม่ ไม่ใช่ราศีมิถุนนะครับ ก็จะต้องเป็น เอ่อ ลัคนาราศีที่ต้องเติบโตไปพร้อมกับการแก้ปัญหา หรือว่าภาระหน้าที่ที่ต้องดูแลที่ต้องรับผิดชอบนะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ย ไปถึงช่วงประมาณสักเดือนพฤษภาคมปีหกแปด สิบเก้า พฤษภาคมปีหกแปด เพราะดาวเสาร์เนี่ยยังอยู่ในตำแหน่งภพสุภะ อยู่ในตำแหน่งการความก้าวหน้านะครับ ดาวเสาร์เป็นดาวของความวิริยะอุตสาหะความเหน็ดเหนื่อย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่เหน็ดเหนื่อยเนี่ย มิถุนในรอบสองปีเนี่ย หกเจ็ด หกแปด ถ้าคุณไม่เหน็ดเหนื่อย ไม่ยอมเหน็ดเหนื่อยเนี่ย มิถุนจะก้าวหน้ายากนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องยอมเหน็ดเหนื่อยนะ เหงื่อไม่ออกไม่ได้สตังค์ อาจจะต้องยอมนิดนึงสำหรับลัคนาราศีมิถุน แต่ข่าวดีก็คือช่วงสี่เดือนนี้ มกราจนถึงเมษาเนี่ย มันเป็นช่วงที่คุณเหนื่อยไปเถอะ คุณไม่เหนื่อยฟรีนะ เพราะว่าทุกๆความเหน็ดเหนื่อยของคุณเนี่ยมันจะแลกมาด้วยผลลัพธ์ที่น่าชื่นใจนะครับ กอบโกยให้เต็มที่นะครับ เรื่องความรักความสัมพันธ์นะอาจจะมี อ่า หงุดหงิดขุ่นข้องหมองใจกันบ้าง แต่ว่าก็ต้อง ตัวเราเองเนี่ย ตัวราศีมิถุนเองเนี่ย ก็อาจจะต้อง อ่า ต้องพิจารณาตัวเองสักนิดนึง อ่า บางทีเราอาจจะแบบ เอ้ย มีจุดไหนที่เราผิดพลาดไป มีจุดไหนที่ อ่า เราเองยังต้องแก้ไขต้องปรับปรุงนะครับ เพราะว่าดาวคู่ครองของคุณเนี่ยเขาเป็น สิบเอ็ด กรกฎาคม เขาเป็นลาภะอยู่อ่ะ เขาเป็นราชาโชคอ่ะ ถ้าจะบอกว่าสมมุติว่าชาวลัคนาราศีมิถุนทะเลาะกับแฟนเนี่ย สมมุตินะ แล้วถ้าจะบอกว่าถ้าดูตามดวงแล้วถ้าจะบอกว่าใครผิดเนี่ยนะครับ ก็ต้องขออนุญาตชี้ไปที่ตัวลัคนาราศีมิถุนเองนะ <laughs> เพราะว่าดาวคู่ครองของคุณเขาเป็นดาวพฤหัสบดีอ่ะ แล้วเป็นราชาโชค แสดงว่าคู่ครองของคุณเขาก็มีเหตุมีผลในระดับหนึ่งเลยนะครับ พอสมควรเลยนะครับ แล้วด้วยความที่อิทธิพลดาวเป็นราชาโชคเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยเขาก็เขาก็ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบผิดแบบขนาดนั้นนะ นึกออกไหม เออ ก็ดูเราดูจากในคุณภาพดาวมันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดอะไรที่สามารถลดลาวาศอกกันได้ ที่สามารถที่จะราศีมิถุนเนี่ย สามารถที่จะพยายามถอย อ่า ถอยหลังคนละก้าวอย่างเงี้ยได้นะ อะไรที่ยอมได้อะไรที่แบบเงียบๆได้เนี่ย ก็ขอให้มิถุนเนี่ยปฏิบัติตามนะครับ อ่า ความสัมพันธ์จะดีในช่วง สี่ เดือน อ่า แรกของปีนะครับ ส่วนเดี๋ยวตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นไปเมื่อดาวคู่ครองเนี่ยกับดาวการงานเนี่ยเข้าสู่ภพวินาศเนี่ย เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าแนวทางที่จะ เอ่อ ต้องระวังเนี่ยมันต้องทำอย่างไรบ้าง นะครับ ในส่วนเรื่อง อ่า สุขภาพบอกไปแล้วนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็ต้องฝากเตือนนิดนึงด้วยเพราะว่า ดาวพระอังคารเนี่ยครับ เขาจะย้ายอีกทีก็คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์เลยนะครับ เอ่อ ดาวอาทิตย์เนี่ยจะย้ายออกไปก่อน ดาวอาทิตย์จะย้ายวันที่สิบห้ามกราคมนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็เรื่องของอุบัติเหตุต่างๆอะไรที่มันจะรุนแรงเนี่ยนะครับ ถ้าหลังวันที่สิบห้าไปแล้วเนี่ยก็เบาๆแล้วนะ เบาๆแล้วไม่มีอะไรที่น่าจะที่รุนแรงอะไรแล้วนะครับ แต่ว่าอังคารยังเล็งลัคนาราศีอยู่นะครับ ก็อาจจะระวังเล็กๆน้อยๆนะครับ เตะขอบโต๊ะขอบตู้ขอบเตียงฟกช้ำดำเขียว ภัยจากของมีคมเล็กๆน้อยๆอะไรแบบนี้นะครับนะ ก็ระมัดระวังแค่นี้พอนะครับ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเสถียรและดวงชะตาในช่วงนี้ก็ ทรงๆอ่ะ ทรงๆนะครับ ทรงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเอ้ยมันจะไม่ดีหรืออะไรนะ ก็คือดีแบบทรงๆต่อเนื่องมาคล้ายๆกับช่วงปีที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในช่วง สามสิบ เมษายนนู้นนะครับนะว่าชาวลัคนาราศีมิถุนควรจะ ปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับอ่ะในเดือนมกราคมนี้ก็ขอให้คุณโชคดีครับ